โฉลกขาหลังจากที่คุณลุงโฉลกได้พาให้นักลงทุนมือใหม่รวมถึงมือเก่าที่อยากจะปรับปรุงตัวใหม่เนี่ยนะคะมาเข้าใจเรื่องของการลงทุนตามระบบกันมาพอสมควรแล้ว แล้วคุณลุงก็ได้ให้หลักแล้วก็สัดส่วนที่สำคัญของการที่จะทำให้การลงทุนตามระบบนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น สี่ ส่วนด้วยกันส่วนแรกคือ Portfolio Design แล้วก็ Trading Formula ที่พูดกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนสำคัญมากขึ้นอันดับต่อมาก็คือเรื่องของ Money Management คุยกันไปสัปดาห์ที่แล้วคือการจดบันทึกนั่นเองนะคะ แต่คุณลุงบอกว่าส่วนที่สำคัญมากที่สุดเลย ที่จะเป็น Key Success ว่าจะลงทุนตามระบบและประสบความสำเร็จหรือเปล่า นั่นก็คือเรื่องของ Psychology หรือจิตวิทยาการลงทุน ตัวนี้เชื่อว่านักลงทุนรายย่อยในบ้านเราหลาย ๆ ท่านเนี่ยมองข้ามไป คุณลุงคิดว่าสำหรับส่วนนี้เนี่ยคนที่มองข้ามไปเนี่ยมันจะขาดอะไรบ้าง แล้วก็จะทำให้เป็นอุปสรรคต่อการลงทุนมากน้อยขนาดไหนคะคุณลุงคะ
ก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะฮะก็ก็ก็คือเขาไม่เชื่อกันเลยนะฮะไม่เชื่อกันเลยก็เหมือนกับว่าที่ระบบการลงทุนก็แรกๆนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
ขั้นแรกที่สุดของเราเนี่ยคือการจัด portfolio design
ค่ะ
ว่าจะเทรดยังไงเทรดอะไร
อืม
แค่นี้ยังไม่ยอมเชื่อกันเลยฮะ เข้ามาถึงจะเทรดเลยเทรดอะไรเทรดตามที่เขาบอกเนี่ย
เขียวๆแดงๆเนี่ย
คือมันไม่มี ไม่มีการออกแบบเลยว่าจะทำอะไรนะฮะเข้ามาก็
ค่ะ
มีความใฝ่ฝันจะเปิดร้านโชห่วยแต่ไม่เปิด
อืม
เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะอย่างนี้มันมันมันแก้ยากเพราะเขาไม่เชื่อแล้ววิธีเดียวเนี่ยอย่างเช่นมีนักลงทุนกลุ่มหนึ่งมาให้ลุงสอนบริหารพอร์ตเนี่ยลุงบอกได้เอาเงินมารวมกันก่อนแล้วแบ่งครึ่งมาเอาเก็บไว้เฉยๆไปซื้อทองทิ้งไว้ได้แล้วอีกครึ่งหนึ่งเชิญละเลงเต็มที่เก่งทั้งนั้นนะฮะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เวลาผ่านไปพอหมดแล้วยังรู้ว่าอ๋อเหลืออีกครึ่งหนึ่ง
<laughs> ยังโชคดีที่ฝากไว้
นะครับเพราะว่านักลงทุนเนี่ยจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันต้องร้องไห้มาก่อน
ค่ะ
มีเก่งๆหลายคนฮะร้องไห้พอหมดตัว
อืม
แล้วเอาเงินพ่อแม่มาหมดด้วยเลยด้วยร้องไห้เลยอีกคนนึงก็เก่งนะครับไปบวชเลย
เก่งจัด
ขาดทุนบวชบวชเลยครับไปบวชเลยแล้วก็ทำใจอยู่นานนี่สึกออกมาแล้วนะฮะพร้อมที่จะมาเรียนเป็นระบบแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นมันทำให้เชื่อยากแค่บอกให้ตั้งเป็นดีไซน์ก่อนจะทำอะไรก็ยากนะฮะให้จดบันทึกยิ่งยากใหญ่เลยนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
พูดถึง psychology นี้ยิ่งไม่มีใครเชื่อเลย
ค่ะ
นะฮะคือจริงๆเนี่ยมันง่ายนิดเดียว
อืม
คือสูงสุดมันต้องคืนกลับสู่สามัญเป็นธรรมดาแต่มันเข้าใจยากมาก
ค่ะ อ๋อ
หลักการสำคัญที่สุดของการลงทุนก็คือการสร้างทานบารมีนะครับคราวนี้เราไม่เข้าใจหรอกเราสมมุติก่อนต้องสมมุตินะ
ค่ะ
สมมุติว่าเราเชื่อแล้วก็โทษครับสร้างทานบารมีแล้ว มีทานบารมี สมพอสมควรแล้ว
ค่ะ
ไม่ใช่ทานโง่ๆนะฮะเอาเงินให้พระนี่โง่มากนะฮะ
ค่ะ
สร้างทานบารมีพอสมควรแล้วเนี่ย อำนาจของทานบารมีเมื่อมันเต็มเปี่ยมเนี่ยนะมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกมีความรู้สึกในใจไม่ใช่ในสมองมันแปลกมากรู้สึกถึงความพอเพียง
อืม
อันนี้แปลกจริงๆนะฮะ
ค่ะ
คนไม่เคยไม่มีวันรู้เลยมันเป็นปัจจัตตังจริงๆเลยนะไม่เกิดกับตัวเองไม่รู้นะฮะ
ค่ะ
สมมุติแล้วกันว่าเกิดแล้ว
ค่ะสมมุติสมมุติ
นะฮะ รู้จักความพอเพียงแล้วนะฮะ
ค่ะ
พอรู้จักความพอเพียงแล้วเป็นไงก็ระบบมันพอแล้วระบบเนี่ยมันยี่สิบกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยจะเอาอะไรกับมันอีก
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปหาได้ไหมวิธีที่ดีกว่านี้มีนะฮะมีครูของชมรมที่สอนนะฮะซึ่งซึ่งลุงก็ให้สอนเพราะเป็นประโยชน์มาก
ค่ะ อืม
เช่น counter trend trading อย่างนี้สวนทางมันเลย
อืม อืม
ชาวสวนชาวสวน
ค่ะ
ถ้าเก่งๆมันก็ได้เงินแล้วสนุกครับเอาไว้คุยกันนะฮะเอาไว้คุยสนุกแต่ long term มันเหนื่อยแล้วไม่ได้ผลหรอก
อืม
ถ้าเราพอแล้วแค่นี้ง่ายๆนะฮะรู้จักความพอเพียงเนี่ยมันก็ปล่อยให้ระบบรันไปมันก็เท่านั้นเองนะฮะ
ค่ะ
เหมือนตอนที่ ตลาดมันลงไปพินาศสันตโลเนี่ยเห็นไหมฮะ
ค่ะ
นักลงทุน panic กันหมดทั้งตลาดวุ่นวายไปหมดเป็นข่าวใหญ่กันหมดระบบไม่มีหุ้นครับ
ใช่ค่ะ
มันออกตามระบบไปต้องนานแล้ว
อืม
ระบบใหม่ที่เข้ามาระบบก็สั่งไม่ให้ซื้อก็จบ
ค่ะอืม
เห็นไหมฮะมีอะไรตื่นเต้นเลยแต่ถ้าเราไม่รู้จักความพอเพียงเราก็ไปเอานู่นเอานี่
อืม ค่ะ
อยากได้เงินอยู่เฉยๆไม่เป็นประเภทคันมือ
อืม ค่ะ
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้น psychology เนี่ยคือการรู้จักความพอเพียงนะครับและสามารถทำตามระบบจนได้
อืม
ไม่ไม่ดื้อไม่แหกกฎเพราะความพอเพียง
ค่ะ
แต่ความพอเพียงเนี่ย มันไม่เกิดขึ้นเองหรอกครับมันเป็นผล
อืม
นะเหมือนคนจะเล่นกล้ามใหญ่ๆเนี่ย
ค่ะ
มันไม่เกิดขึ้นเองหรอกกล้ามเนี่ยมันเป็นผล
อ่า
เหตุมันคือการยกน้ำหนัก
อืม
เห็นไหมฮะ
ค่ะ
ผลคือกล้ามขึ้นความพอเพียงเหมือนกันมันไม่เกิดขึ้นเองหรอกครับเราจะบอกเราเฮ้ยพอจะนาแค่นี้ไม่พอหรอกครับ
อืม
มีแสนหนึ่งอยากได้สองแสนมันไม่มีใครพอหรอกครับ
อืม
ทานบารมีเท่านั้นซึ่งจะเป็นเหตุให้เกิดความพอเพียงขึ้นในใจของเรานะครับ
ค่ะ
ทาง psychology ของเราก็คือว่าเราจะแนะนำให้สมาชิกของเราเนี่ยที่เวลาผ่านมาเนี่ยตั้งชมรมจะเห็นว่าเรามีงานบุญบ่อยมากเหลือเกิน
อืม
นะครับตลอดเวลานะฮะเราก็สอนให้ทำบุญคนละร้อยแปดบาท
ค่ะ
ไม่ต้องมากกว่านี้เพราะถ้ามากกว่านี้ปั๊บมันเกิดความเสียดาย
อืม อืม
บารมีแห่งทานมันลดลงเพราะความเสียดายในทานนะฮะเราสร้างทานมากมายเหลือเกิน
ค่ะ อย่างที่คุณลุงบอกว่าทานบารมีจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นความพอเพียงเกิดขึ้นในใจเรานะคะนักลงทุนหลายท่านก็ถามกลับมาเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วทานบารมีที่คุณลุงบอกว่าควรจะทำควรจะ
นะครับ
งอกทำให้มันงอกเงยขึ้นมาเนี่ยมันควรจะเป็นทานบารมีลักษณะไหนคะเข้าวัดทำบุญนั่งสมาธิหรือว่าลักษณะไหนดีอยากให้คุณลุงแนะนำในช่วงเริ่มต้น
ทานทานนะไม่ใช่ไม่ใช่บุญเอาเฉพาะทานก่อนบุญนี่มันสูงไป
ค่ะ อ่ะ
บุญเนี่ยมันมีสิบประการนะฮะเริ่มต้นจากทานอันแรกนะฮะบารมีก็คือการสั่งสมทำให้มากไม่ใช่ทำปั๊บได้ปุ๊บนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ยกน้ำหนักเนี่ยวันหนึ่งกล้ามไม่ขึ้นนะ
ค่ะ
ต้องยกเป็นเดือนนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นทำทานไปเถอะทำเป็นเดือนเป็นปีมันจะเกิดเองครับ
ค่ะ อืม
คราวนี้ทานจะให้ผลมากเนี่ยมันต้องประกอบด้วยสามส่วน
ค่ะ
ผู้ให้วัตถุทานผู้รับ
อืม
ผู้ให้ต้องให้ด้วยศรัทธามีความสบายใจ ไม่ใช่ให้ทีนึงโอ้โหต้องหลายตังค์แล้วเสียดาย
ค่ะ
จิตอย่างนั้นมันไม่ไม่ไม่เป็นกุศลนะ
อืม
ชมรมถึงบอกว่าให้เท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าไม่เกินร้อยแปดบาทแต่ละคนนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
คนเราให้ห้าบาทสิบบาทโอ้สบายใจ
อืม
นะฮะมันไม่เสียดายเนี่ยบารมีมันสูงไม่เสียดายนะฮะ
ค่ะ อืม
วัตถุทานต้องบริสุทธิ์นะฮะไม่ได้ขโมยเข้ามา
ค่ะ
ไอ้ห้าบาทคงไม่ปล้นมาหรอกนะเอาเงินเดือนนะฮะหรือร้อยบาทนะฮะมันบริสุทธิ์เห็นไหมฮะแล้วก็เหมาะสมด้วย
อ่า <laughs> ค่ะ อืม
ไม่ใช่ทำทานโง่ๆเอาเงินไปให้พระนี่มันเป็นบาป
ค่ะ
ข้าวสารอาหารแห้งนี่ก็เป็นอาบัติพระรับไม่ได้ก็ใส่กันจริงจะต้องมีปัญญาด้วยเห็นไหมฮะเราเอาทานจำนวนนี้ไปสร้าง
อืม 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 ค่ะ อืม
วัดสร้างวาไม่ได้ให้พระ
ค่ะ
นะฮะเอาไปสร้างเจดีย์สร้างโบสถ์สร้างวิหาร
อืม
เป็นทุนการเราเรียนนักศึกษาเป็น
ค่ะ
ทุนเณรเรียนปริยัติธรรมอะไรพวกนี้นะฮะไปบำรุงนะ
อืม ค่ะ
แล้วต่อไปผู้รับต้องเป็นผู้มีศีลมันถึงจะเกิดผล
อืม ค่ะ
นะครับก็ให้กับศาสนาไปเลยมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน
อืม ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ลองดูเถอะครับทำดูเรื่อยๆบ่อยๆเหมือนยกน้ำหนักนะฮะยกทุกวันหรือทุกอาทิตย์หรือไงก็ได้บ่อยๆเป็นประจำนะฮะสักเดือนหนึ่งเนี่ยกล้ามมันจะเริ่มขึ้น
อืม
นะไม่มีทางลัดเลยครับ
ค่ะ
ต่อให้ไปยกน้ำหนักไอ้ตุ้มน้ำหนักทำด้วยทองคำก็ไม่ช่วย
อืม
นะฮะ
ค่ะ
บารมีเนี่ยไม่มีทางลัด
อืม
ต้องสร้างสมไปเรื่อย
อืม
เมื่อทานบารมีเราได้ที่แล้วพอแล้วเนี่ยนะฮะความรู้สึกในจิตใจมันเกิดขึ้นอย่างมหัศจรรย์มากมันเข้าใจคำว่าพอเพียง
ค่ะ อืม
นะฮะมันเห็นอะไรชัดเจนเลย
ค่ะ
สันตุฏฐีปรมังทนังเนี่ยความพอใจในสภาวะที่มีอยู่เป็นอยู่เนี่ยคือทรัพย์อย่างยิ่งมันจะเห็นตัวนี้ฮะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ระบบอันนี้เนี่ยสิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
มันดีแล้วพอแล้วปล่อยมันรันไปเถอะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วไปบริหารเงินแทนเห็นไหมฮะตรงนี้ปล่อยมัน
ค่ะ อืม
พอบริหารเงินแทนเพราะเราก็ดูเฮ้ย มีเงินบางส่วนไม่ได้ใช้ตลอดเวลานี่หว่ายืมมาก่อนเห็นไหมฮะเพิ่ม
อืมค่ะ
capital ไปโดยไม่ต้องเพิ่มเพิ่มความเสี่ยง
อืม
หรือจะไปใช้ leverage หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสอง
ค่ะ
หนึ่งต่อสาม หนึ่งต่อสิบไปบริหารเงินดีกว่าทำให้ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเพิ่มไปเป็น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วทบต้นเข้าไปอีก
ค่ะ
เห็นไหมครับทบต้นเข้าไปอีกเท่าไหร่สามปี
อ่า อืม
ก็ double
ค่ะ
สามปีก็ double
อืม
อย่างนี้ดีกว่า
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของทานบารมีใครมีเท่าไหร่สบายใจที่จะทำเท่าไหร่ค่อยๆเริ่มทำไปตรงนั้น
ครับ
ไม่มีทางลัดอย่างที่คุณลุงบอกต้องใช้เวลาสั่งสมนะคะและความพอเพียงก็จะเกิดขึ้นพอมีความพอเพียงเกิดขึ้นการลงทุนตามระบบก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ มันง่าย
มันจะง่ายขึ้น
มันง่ายมันมันเข้าใจแล้วมันไม่แหกระบบครับ
คุณลุงค่ะแต่ระหว่างทางที่ความพอเพียงอาจจะเกิดขึ้นยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะค่อยๆเกิดขึ้นสักสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ
ให้ครูเขาคุม
อืมค่ะ
นะครับทางชมรมเราจัดให้เฉพาะสมาชิกนะฮะ
ค่ะ อ่ะ
เราจัดครูคุมระบบให้หกหกเดือน
ค่ะ อืม
นะครับคุมอย่างเข้มงวดเลยห้ามแหกกฎ
ค่ะ และระหว่างนี้ก็ค่อยๆสร้างทานบารมีแล้วก็หาความรู้ควบคู่กันไปด้วยนะคะ
ครับ ถูกต้องครับ
นี่ก็คือองค์ประกอบทั้งหมดที่จะทำให้การลงทุนตามระบบนั้นมีประสิทธิภาพได้อย่างยั่งยืนจริงๆนะคะทีน่าเชื่อว่าใครที่ติดตามฟังคุณลุงโฉลกมาตั้งแต่ต้นเนี่ยน่าจะได้เห็นภาพครบถ้วนสมบูรณ์แบบแต่ว่าถ้าใครมีติดปัญหาตรงไหนอะไรเพิ่มเติมอยากจะสอบถามก็สามารถสอบถามกันได้ส่งอีเมลไปพูดคุยกันได้กับพี่ๆในชมรมโฉลกใช่ไหมคะคุณลุงคะ
ครับ ครับครับ
อ่าก็
info นะฮะ info at chalok dot com จะมีคนคอยตอบปัญหาให้ครับ
ค่ะ